เอดินครับ ไปอยู่กับพ่อนะ พ่อจะดูแลเอดินเป็นอย่างดีเลย ไปไหมครับ เอดิน
ฮัลโหล
ฮัลโหลมิก สมพรเป็นไงบ้างอ่ะ ขอคุยหน่อยดิ
สบายดีไม่ดื้อไม่สน ตกลงจะถั่วคนหรือถั่วแมวกันแน่
ก็ทั้งคู่นั่นแหละ ขอคำปรึกษาหน่อยดิ ปรึกษาเรื่องแมวอ่ะ ในฐานะที่คุณเรียนเป็นนักเรียนสัตวแพทย์อ่ะ ขอคำปรึกษาหน่อยได้ไหมครับ
อืม มาหาที่บ้านดิ สมพรจะได้มีเพื่อนเล่นด้วยใช่ไหม
โอเค รอแป๊บ
อาการเป็นไงบอกหมอดิ
รีบสอนเถอะหมอ
พี่เอิร์ธรู้ปะว่าแมวแต่ละช่วงอายุเนี่ยเขาต้องการสารอาหารที่ต่างกันนะ
ยังไงอะหมอ
ก็ลูกแมวแบบเอดีสมพรเนี่ยเขาต้องการนมแพะเพื่อที่จะไปสร้างกระดูกแล้วก็ฟัน หรือว่าจะให้กินน้ำมันปลาแซลมอนก็ได้นะจะไปช่วยบำรุงสมองแล้วก็มีประโยชน์เยอะไปหมดเลย
อ๋อ แล้วน้ำมันปลาแซลมอนแล้วก็นมแพะจะไปหาจากที่ไหนอะ
นี่เลยรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา นี่เลย
นี่มันเนโกะคิทเช่นสูตรใหม่นี่นะ
ใช่แล้วที่พูดไปเมื่อกี้อยู่ในนี้หมดเลยเขามีทั้งแบบน้ำเกวี่แล้วก็แบบครีมมี่ด้วยที่สำคัญนะมีส่วนผสมของทอรีนไลซีนวิตามินอ e ด้วย
เดี๋ยวผมขอดูหน่อย อันนี้สูตร creamy
ใช่
อันนี้สูตรเกรวี่
ใช่เนโกะคิทเทนทูน่าในน้ำเกรวี่เนื้อปลาทูน่าชิ้นเล็กในน้ำเกรวี่แสนอร่อยของโปรดสมพรเลย
เนโกะคิทเทนปลาแซลมอน creamy เนื้อละเอียดรสชาติกลมกล่อมแถมยังเคี้ยวง่ายด้วยดูถูกใจเอดินมากเลยหมอ เนโกะคิทเทนนี่แหละคุณค่าที่เหมาะกับลูกรักของเราสองคน
เนโกะคิทเทน คุณค่าที่เหมาะกับลูกรักของเราสองคน
มองกล้องครับเอดิน โอเค
โอเค ได้แล
ได้ได้ได้แต่พอดีว่าที่บ้าน
้ ว
ผมไม่มีกระบะทรายอะดิงั้นมาขอยืมห้องมิกก่อนได้ปะ
จะบ้าเหรอเลี้ยงแมวไม่มีกระบะทรายได้ไงบ้าบอ
งั้น ที่บ้านไม่มีอาหารสูตรพรีเมียมของเนโกะ งั้นมาขอกินห้องมิกได้ปะ ได้ไหมอะ
ก็ได้ เห็นว่าซื้ออาหารเนโกะไว้เยอะหรอกนะ
จริงอะ
เออ
ขอบคุณครับ หึ เป็นไงอะหมอ
<laughs> ก็ลูกแมวแบบเอดีแล้วก็สมพรไง
เอาไว้เอาไว้เอา
ก็ลูกแมวแบบเอดีสมพรเนี่ยเขาต้องการนมแพะเพราะว่านมแพะเนี่ยจะไปช่วยสื่อ
อ่ะผมจะลอง
อ่ะคุณก็ลองดู
แล้วคุณลองไหมล่ะ
ไม่เป็นไรผมไม่ใช่แมว
เออ คอแบบ